สนับสนุนโดย แอล เอช Bank
เม็ดอมมีประโยชน์จากเกรเตอร์ฟาร์มา เอฟ บี ที สร้างสรรค์สิ่งดีให้กีฬา เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับก็สู่ช่วงที่สองข่าวภาคค่ำครับช่วงนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่คนในวงการครับจัดฟุตบอลการ จัดฟุตบอลนัดพิเศษครับหาเงินช่วยเหลือทวีทองอ่อนอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ ฟุตบอลนัดพิเศษครับเพื่อหาเงินช่วยเหลือทวีทองอ่อนอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและอดีตนักเตะของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี จากการบาดเจ็บครับที่สนามแพทสเตเดียมครับได้มีเหล่าเพื่อนนักฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันถึง สิบสอง ทีมอาทิเช่นทีมชาติไทยรุ่นอาวุโสสโมสรราชประชา วี ไอ พี สโมสรการท่าเรือ วี ไอ พี ทีมงานสยามสปอร์ตและทีมรวมเพื่อนนักเตะ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับร่วมแข่งขันกันอย่างคับคั่งครับนอกจากนี้ครับดรองอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกดรธัญญาโพวิจิตรมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับรวมไปถึงได้มีการมอบเงินบริจาคช่วยเหลือถึง สามแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทให้กับทวีทองอ่อนที่กำลังประสบปัญหาเจ็บป่วยอยู่ในตอนนี้ครับด้านทวีทองอ่อนอดีตกองกลางทีมชาติไทยที่ได้เดินทางมาชมเกมฟุตบอลนัดพิเศษด้วยตัวเองกล่าวว่าตนรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจที่มีเพื่อนร่วมอาชีพช่วยเหลือกันในอย่างยากลำบากนะครับอีกทั้งต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันจัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลขึ้นมาเพราะทำให้ตนได้มีแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่อไปครับ โปรโมครับโมริยาจุฑานุกาลและโปรเมเอริยาจุฑานุกาลร่วมกับ เอส ซี จี จัดกิจกรรมกอล์ฟคลินิกภายใต้ชื่อ เอส ซี จี กอล์ฟคลินิกกับโมเมโดยมีเยาวชนกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วมที่สนามไดร์กอล์ฟเสรีตลิ่งชันครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับกิจกรรม เอส ซี จี Golf Clinic กับโมเมเป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านกีฬากอล์ฟให้เยาวชนไทยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยพร้อมกับเฟ้นหาดาวรุ่งเพื่อพัฒนาก้าวไปสู่นักกอล์ฟอาชีพชั้นแนวหน้าของประเทศไทยด้านวินัทอัศวะสิทธิถาวรกล่าวว่าการจัดกิจกรรมปีนี้ได้รับการตอบรับจากน้องๆเยาวชนและผู้ปกครองเป็นอย่างมากโดย เอส ซี จี หวังว่าการจัดคลินิกในครั้งนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยในการเล่นกอล์ฟเพื่อที่จะได้เติบโตเป็นนักกอล์ฟอาชีพต่อไปขณะที่โปรโมและโปรเมกล่าวว่าน้องๆให้การสนใจเป็นอย่างมากโดยหวังว่าที่สอนไปในคลินิกกอล์ฟจะช่วยพัฒนาน้องๆให้ก้าวขึ้นไปเป็นนักกอล์ฟอาชีพต่อไปในอนาคตนอกจากนี้โปรโมและโปรเมได้พูดถึงเป้าหมายต่อไปในการแข่งขันกอล์ฟ แอล พี จี เอ ใน หก รายการที่เหลือโดยทั้งสองคนหวังว่าจะได้แชมป์สักรายการเพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยให้ได้
ดูกันที่ทางด้านของนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นายกสมาคมหมากล้อมแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการบริหารบริษัทมหาชนจำกัด ซี พี ออล เป็นประธานเปิดการแข่งขันหมากล้อมรายการราชันหมากล้อมไทย สองพันสิบห้า นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะโดยการแข่งขันราชันหมากล้อมไทยจัดโดยสมาคมหมากล้อมแห่งประเทศไทยร่วมกับสยามกีฬาเพื่อค้นหาสุดยอดนะคะนักเดินหมากของเมืองไทยชิงเงินรางวัลกว่า เจ็ดหมื่น บาทโดยนักกีฬาต้องมีฝีมือระดับสามดั้งขึ้นไปแล้วก็จะเริ่มจากรอบคัดเลือก สามสิบสอง คนให้เหลือเพียง แปด คนนะคะแข่งขันกันแบบพบกันหมดหาผู้ทำคะแนนสูงสุดเข้าท้าชิงกับแชมป์เก่าราชันหมากล้อมประเทศไทยอย่างณัฐกฤษเตชะอำนวยวิทย์นะคะนักเดินหมากล้อมระดับห้าดั้งสำหรับผู้สนใจชมการแข่งขันนะคะสามารถรับชมได้ฟรีที่อาคาร ซี พี Tower ถนนสีลมในวันเสาร์ที่สามวันเสาร์วันเสาร์ที่สามแล้วก็วันที่สิบและวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะแล้วก็รอบชิงชนะเลิศรอบที่หนึ่งในวันศุกร์ที่สิบหกตุลาคมรวมทั้งรอบชิงชนะเลิศรอบที่สองในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ค่ะ
ปิดท้ายที่สื่อจากประเทศญี่ปุ่นครับได้เขียนบทความถึงทีมชาติไทยคู่แข่งในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่ประเทศกาตาร์ว่าซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองจากชุดดรีมทีมในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาเป็นโค้ชได้พลิกสถานการณ์ของวงการฟุตบอลไทยจากผลงานอันดับที่สี่ เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่อินชอนไทยยังได้แชมป์อาเซียนเป็นครั้งแรกในรอบ หก ครั้งหลังสุดที่จัดการแข่งขันทำให้ได้รับความนิยมในทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับและมีการเรียกทีมนี้ว่าดรีมทีมสองอีกด้วยสำหรับบทความดังกล่าวได้เขียนถึงทีม ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยที่ได้แชมป์ซีเกมปีนี้ด้วยฟอร์มเหนือชั้นแม้หลายคนจะอายุที่อายุเกินที่จะเล่นปรีโอลิมปิกด้วยอายุที่เกินไปหนึ่งปีไทยจึงไม่เป็นงานง่ายของญี่ปุ่นอีกต่อไปนอกจากนี้ครับการแข่งขันปรีโอลิมปิกในช่วงต้นปีหน้าจะเป็นการสอบปลายภาคของทีมชาติไทยอีกด้วยที่จะก้าวข้ามผ่านอาเซียนได้หรือไม่ส่วนเป้าหมายสูงสุดคือไปแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบแปด ปีทั้งนี้การพัฒนาของไทยพรีเมียร์ลีกทำให้ทีมชาติไทยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแม้ใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกบุรีรัมย์จะยกระดับมาเบียดกับเจลีกแล้วแต่ในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทยจะกลายเป็นหอกข้างแคร่ของญี่ปุ่น
ไปพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาติดตามข่าวข่าวค่ำในช่วงสุดท้ายค่ะ